งานนี้เป็นงานออกแบบโลโก้นะคะ โลโก้นี้เนี่ยจะเป็นโลโก้เกี่ยวกับสินค้าจำพวกสกินแคร์นะ บีฟของลูกค้าก็คืออยากได้น่ารักน่ารักนะคะ จุดหลักของแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นภาพดาวนะคะ เพราะว่าจะเป็นชื่อของคุณแม่ลูกค้านั่นเอง สีที่อยากจะให้เน้นเนี่ยก็จะเป็นสีขาวกับสีม่วงนะคะ ภาพ reference ที่ลูกค้าส่งมาให้ปันดูเนี่ยจะเป็นแนวเกี่ยวกับพวกสวนสวนนะ ปันก็เลยคิดว่าลูกค้าน่าจะชอบ feel บรรยากาศแบบนั้นนะคะ เพราะตัวแบรนด์ของลูกค้าเนี่ยสินค้าจะทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะ เวลาพูดถึงสารสกัดธรรมชาติเนี่ยอย่างแรกที่นึกถึงเลยก็คือใบไม้ เพราะถ้ามองตามกล่องเนี่ยสัญลักษณ์ของเอ่อสารสกัดออร์แกนิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพใบไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ปันก็เลยออกแบบภาพน้องดาวนะคะ ให้ถือใบไม้เอาไว้นะ แล้วก็แบบมีการใส่ปกเป็นใบไม้เหมือนกัน แล้วก็มีกระดุมดอกไม้สีม่วงด้วยนะคะ ให้น้องยืนอยู่ในสวนที่มีดอกไม้สีม่วงยักษ์แบบนี้เลยนะ ซึ่งตรงดอกไม้สีม่วงเนี่ยปันลงสีให้น้องเขาดูนุ่มๆนะ ให้ความรู้สึกอ่อนโยนปลอดภัยเวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ส่วนชื่อแบรนด์เนี่ยปันก็เอามาเขียนเป็นดินแบบนี้เลยนะ งานนี้ปันพยายามไม่ใส่ detail เยอะนะคะ จะได้ดูน่ารัก เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ลูกค้า request นะคะว่าแบบไม่อยากให้เรียบจนเกินไป ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย